พบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก realme พบกับ realme GT 8 Pro สมาร์ทโฟนที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของคุณไปตลอดกาลด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นและลูกเล่นโมดูลกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนได้เอง realme GT 8 Pro ได้ประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้ว โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และล่าสุด realme ก็ได้เผยโฉมทางการของ GT 8 Pro ออกมาให้เราได้ชมกันพร้อมกับความน่าสนใจของโมดูลกล้องที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ สามสี สามสไตล์ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของคุณ realme GT 8 Pro จะมาพร้อมกับ สาม สีได้แก่น้ำเงิน เขียวและเงินแต่ละสีมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน และที่น่าสนใจคือโมดูลกล้องของทั้ง สาม สีนี้มีความแตกต่างกันด้วย โมดูลกล้องที่สามารถเปลี่ยนได้เอง realme ยืนยันแล้วว่ารุ่นนี้จะสามารถเปลี่ยนรูปทรงของโมดูลกล้องได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบวงกลมมาตรฐาน สี่เหลี่ยม กรอบใสหรือแบบแฟนซีสุดๆ ก็ยังมีเพิ่มความสนุกในการปรับแต่งได้แน่นอน ดูวิดีโอและสัมผัสประสบการณ์ใหม่ล่าสุด ในคลิปด้านบนเราจะเห็นว่า realme GT 8 Pro สามารถถอดกรอบโมดูลกล้องและเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบอื่นได้หลากหลายนี่คือคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นและเป็นเอกลักษณ์ของ realme GT 8 Pro แล้วคุณจะพลาดไม่ได้ รายละเอียดเต็มๆของรุ่นนี้จะถูกเปิดเผยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้รอติดตามได้เลย และนี่คือบางส่วนของความน่าสนใจที่เราจะได้เห็นใน realme GT 8 Pro นอกจากเรื่องกล้องที่โดดเด่นจากการร่วมมือกับ Ricoh Imaging คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของคุณแล้วหรือยัง แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง คุณคิดว่า realme GT 8 Pro จะเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกัน